ในคลิปนี้นะครับพี่ฟรีโตสพาทีมงานทุกคนมาแข่งหาแร่นะครับใครที่หาได้มากที่สุดผมให้เป็นนะครับศูนย์บาทนะทุกคน <laughs> ไม่มีรางวัลให้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผมนะถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมฟรีตู คนเหมือนเดิมนะทุกคนก็วันนี้เราอยู่กับทีมงานฟรีโต้นั่นเองนะครับเราอยู่กับเพชรอุยโซยโฟแกนซี่ แกเป็นตัวอะไรเนี่ย
อ่ายักษ์เขียวไง ไม่น่ารักหรอ
พี่ ตัวตัวอริพี่ตัว original มันมันมันมีตาเดียวนะพี่มันไม่ได้มีสองตา
ไม่อันนี้แหละ original นี่แหละ
มันเป็นมีมไง แล้วก็อยู่กับไมเนอร์คุงดนซ่าเกมเมอร์ทีวีแล้วก็อยู่กับเบต้าเกมเมอร์ทีวีนะครับก็ในวัน
ใช่แล้ว
ฮะ
นี้นะทุกคนคือเราอ่ะจะให้ทีมงานของเราเว้ยมาแข่งหาแร่ครับทุกคนก็ในตัวของทีมงานก็จะมี pickaxe นะครับที่เลเวลสองห้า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 
ใช่
โคตรตลกอ่ะ
สองห้าห้าเฉย
นั่นแหละสองห้าห้าก็คือจะมีที่อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็ได้
รีบเหรอรีบเหรอเขายังเปิดพิธีไม่เสร็จเลยแหม
มันรีบเหรอวะ ก็มันก็จะ
ไม่แค่ทดลองกันว่าเร็วจริงหรือเปล่า
แหม
ก็จะมี pickaxe ก็มีชีสนะทุกคนเพราะทุกคนต้องเป็นหนู
ทำไมเพราะมูตามท่อตามถ้ำเหรอ
ประมาณนั้นนะ
ต่อต่อต่อพี่การต่อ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 
อ่าประมาณนั้นนะก็จะคือผมจะมีเวลาให้ทุกคนสิบห้านาทีนะในการหาแร่ไว้คือทุกคนจะต้องแยกห้องกันแต่ว่ามันมันมันอาจจะหายากเกินไปสำหรับน้องๆนะเดี๋ยวพี่จะเขาเรียกว่าสุ่มนี่มันเป็นเขาเรียกว่า
เออเออ
กระชับ ปอง
lucky block lucky เออกระชับปองสลับสุ่มอุปกรณ์อย่างเงี้ยใครคนแรกก็
เออกระชับปอง กองซุ่มกอง
ลาลา
ฮะ
ลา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 ครับลาลาครับแบบเวลาเป็น
ซุ่ม ฮะ
ฮะ
ๆฮะฮะ
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรนะพี่
ขออีกที
ลาลาครับลาลาว่าใครจะได้กดก่อนครับลาลาครับ
ลาลาคืออะไรอ่ะ
ลาลาคืออะไร
คืออะไร
อ๋อลาลาครับแปลว่าลาเป็นใครไม่เปลี่ยนเป็น เอาเป็นว่าหวานกดก่อนไป
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อะไรวะ
อะไรวะ
อ่อน
เออ
เอ้ย
อ่อน
ไหนอ่ะ
เพชรเข้าตัวเองอ่ะ
อ่อนเหรอ
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
มันเข้าตัวเอง
อ่าเอาไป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 
เออแอบดูแน่เลยแอบดูแน่เลย
ใครเข้าใจมุกเลยอะโอ้โห
อ่ะพี่เดินพี่เดินพี่เดินต่อเลยอ่ะ
ไม่
What the fuck อะไรวะเนี่ย
ชุดเกราะเอ้ย
อย่าเพิ่งอ่านนะครับอย่าเพิ่งอ่านนะครับ
เอ้า
เอามาทำอะไรได้
เขาบอกอย่าเพิ่งอ่าน
อย่าเพิ่งอ่านแต่อ่านไป
นี่ครับไม่ฟัง
ไม่ทันละ
แล้วนี่
กดนะครับเดี๋ยวผมจะยึดนะครับหยอกหยอก
ไม่ทันละ
อ่านไปแล้วนี่
ไหนครับคนแรกเรียงคิวนะครับโฟกัสซี่ได้อะไรครับผม
ได้แว่นตาออฟตัส
โอ้แว่นตาออฟตัส
ครับ
ไว้ตาเอาตัด
ดีใจด้วยนะครับนี่
เอาไว้ทำไรอ่ะมันคืออะไร
ก็สามารถ
โอ้ของดี
อ่ะ
มองเห็นในที่มืดนะหวานคือแกต้อง
นี่หว่า
โอ
ไปตั้งตั้งค่าตรง control panel นะมันจะมี
้
mod อาร์เทสกันหวานมันจะมีคำว่า night vision ก็ไปตั้งชื่อปุ่มก็ไปตั้งปุ่มมาเลยแล้วมันก็จะเปิดมันมีเสียง โอ้ยน้ำลายเข้าใหม่
อ่าฮะตรง control
อ่าโดนได้เลย
ชุดเกราะ
ชุดเกราะเอาไปเลยแล้วไมเนอร์คุงได้อะไรไมเนอร์คุง
ที เอ็น ที
เอาไป
โอ้ว้าวโอ้ว้าวแมน
ว้าว
อุ้ยอันอันนี้ดีอ่ะ
เบต้าล่ะ เบต้าล่ะ
เกราะเหมือนกัน
แลก แลกกันไหมพี่
ไม่เอาไม่เอา
เอาไป
<chuckles>
ฮะ
อ๋ออันนี้ก็เอาไปนี่ไปเลยชอบไปเลย
โอ้โห
เฮ้ย
อุ๊ย อันนี้ดีอ่ะ
ไม่คือทุก
อันนี้มันโลนี่แหละ
ผมว่าแว่นพี่ดีกว่านะ
คือทุกคนนะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไงก็หวานก็สามารถหาแร่ได้ง่ายขึ้น
ไม่อ่ะใช้ท็อตก็ได้ น่าก็ใช่อยู่
อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวผมขอจับเวลาแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงขอตั้งนาฬิกาปลุกแป๊บ
เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นอย่าตีกัน
ไม่มีท็อตหรอครับ
เออตายได้นะเพราะว่าผมทับเกมรูอ่ะ
<chuckles>
Game rule game rule keep
ใช่
โอ
inventory true
้
ทุกคนแยกห้องหาได้จับเวลาแล้วใช้เวลาเป็นประโยชน์
ได้ครับ
เออคือ
โอเคจับเวลาแล้วจับเวลาทุกคนต้อง
ไปดีกว่า
หากันนะครับต้องหาเลกันนะครับหานี่กันนะครับ ปรับเป็นตอนเช้าก่อนแล้วกัน ผมก็จะแกล้งไปด้วยแล้วกันทุกคนเพื่อความยากหมดเวลา
อ่ะฮะชิ
อ่ะฮะ
หยอกหยอกก็แย่แล้วถ้าหมดเวลาตอนนี้ผมต้องโดนด่าแน่เลยนี่น้อง miner ผมผมต้องมี night vision แล้วผมว่าผมต้องมี night vision แล้วเพื่อแบบมองเห็นอะ น้องเขายืนนิ่งเฉยเอาว่าช่างหัวน้องเขาแล้วกันรู้สึกเขาจะเจอ spawn monster นะแล้วหวานโอ้โหนี่ครับหวานกำลังขุดนะครับ
เราจะทำการขุดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนซึ่งอ่าอันนี้มันเป็นแบบ infinity มันไม่มีทางแบบไม่มีทางแตกได้ทุกคน
ผมบอกนะว่าเพชรเพชรมันจะอยู่วายลึกๆทุกคนมันอยู่วายลึกเลยมันจะไม่อยู่ตรงนี้ถ้าแร่นี้มันเป็นแร่ของ mod ของผมนี่เป็นแร่เจลลี่นะเราก็จะไม่นับคะแนนนะครับแร่เจลลี่ก็ emerald ก็แปดคะแนนนะเพชรก็ห้าคะแนนอะไรเงี้ย emerald เป็นแร่หายากไงทุกคนมันดูพีชดิโอ้ยพีชเจอซอมบี้อะทุกคน
โอเค เฮ้ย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 
โอ้พีชดีใจด้วยพีชจะเจอ creeper อีกตัวหนึ่งพีชพีชจะเจอ creeper อีกตัวหนึ่งพีชจะเจอ creeper อีกตัวหนึ่งพีชเอา creeper นี่ไง creeper เอา creeper ไม่สนใจเลย ผมไปได้ creeper ดีกว่า ไปได้ creeper เอ้ยเก็บไม่ได้วะเก็บดิผมไปได้ creeper ดีกว่าทุกคน
เอ่ออันนี้ของมอสโอเคอันนี้ของมอสเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอะ
creeper creeper อยากได้ไฟ ไม่ให้เว้ยไฟเอ้ามีคนโดนอะไรเนี่ยมีคนตกด้วยโอ้อยากได้ไฟโอ้โหไม่เป็นไรทุกคนผมไม่ให้แน่นอนครับเพราะผมใจร้ายมากๆเฮ้
โอเค สิบสามจุดสอง ประมาณนี้กำลังพอดี ปิด ตัวดูอันนี้ไปเลยนะฮะ
ทุกคนเราทำการลงไปข้างล่างดูนะคะเฮ้ยหวังว่าจะไม่เจอพวก monster เอ้ยโอ้โหเพิ่งพูดยังพูดไม่จบเลยเจอ monster ซะแต่ว่าแถวนี้มันยังไม่มีอะไรเลย
จะให้ดีวะ
นั่นมันคืออะไรอะ ไม่มีงี้ด้วยเหรอเฮ้ยอะไร เฮ้ยแล้วตัวตัวอะไรเนี่ย อะไรอะเมื่อกี้พี่การทำอะไร
โอเคอ่ะอ่ะให้ไฟก็ได้สงสารนี่เราให้ night vision ทุกคนนะครับ เราเป็นคนดีอ๋อนี่กำลังอ่านกลางอ่านสูตรไหนดูโดนหน่อยดินี่วันนี้มีชุดเกราะทุกคน นี่เอาเหล็กไม่เก็บอ่ะได้หนึ่งคะแนนเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่หวานสิโอ้ผมเข็ดแขนมากเลยโอ้พี่หวานอะไรอยู่เนี่ยผ่านไปผ่านไปสี่นาที
ฮึบเอ้ยหนีทางหนึ่งเจอทางหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวรีบวิ่งมาเลย แล้วก็นี้นี่ ฮึบนี่มีทำข้างล่างอุ้ยมีลาวาทุกคนอุ้ยเสียงอะไรอะอะอุ้ยนี่มันการนี่ทุกคน ตกใจหมดอุ้ยมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นแบบ creeper ก็ตกใจทุกคนโอ้
เนี่ยโอ้ยน้องไมเนอร์เขาอยู่ชั้น bedrock กันทุกคนชั้น bedrock ชั้นนี้เป็นชั้นที่แบบค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหอันตรายนะชั้นนี้อันตรายอยู่ครับทุกคนนี่อันตรายนะภัยอันตรายมักจะมีแบบพวกลาวาอะไรเงี้ยทุกคน ชั้น bedrock มักจะมีลาวานะครับ เออผมเข้าไปดิสไปหาพี่หวานดีกว่าทุกคน
X Y X Y อะไรเงี้ยทุกคนหวานไม่เข้าใจเลยเฮ้ยฮึบ creeper
หวานเป็นไงบ้าง
ไม่อ้ายตายเขาเกือบตายเขาเหลือหัวใจหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง
จะต้องการฮิวไหม
ไม่เป็นไรเพราะว่าเขากินแล้ว
ได้เลยหวาน
อุ้ยแต่ว่าเออฮิวก็ได้นะการฮิวก็ได้เพราะว่าเขาว่าถ้าเขาตกก็คือว่าตายปั๊บเลยอะ
อ๋อ แกได้แร่อะไรบ้างเนี่ยแกได้บอกว่าแร่ต้องหาที่ วาย สิบเอ็ดอ่ะ
เออเขาไม่รู้เรื่องพวกแบบ X Y อ่ะการเขาแบบไปเรื่อยๆอ่ะ
เอาเป็นว่าขุดลงข้างล่างขุดลงข้างล่างยี่สิบบล็อกเขาใบให้แกแค่นี้แล้วกันเจอกันนะจ๊ะ
ข้างล่างนี้เลยเหรอ
ยี่สิบบล็อกใช่แล้วขุดเลยเราจะเจอเพชรหวานเฮ้
เฮ้ยเจอเพชรอีกแล้วอุ้ยดวงดีเหลือเกิน
เบตี้เบต้าเบโต้เบตง
เฮ้ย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 ว่าไงครับพี่ชาย
เป็นไงบ้างตอนนี้หา
ไม่อยากจะคุยอะเจอเพชรรัวๆแปดเม็ด
ใช่เหรอได้กี่เม็ดละ โอ้ถ้าพี่เคลียร์ inventory นี่จะเป็นไงวะ
ผมงอนนะผมออกเกมอะ
<laughs>
คือผมออกเกมมาออกดิสเลยอะ
อ๋อคือออกนิดเลยใช่ไหม
ออกดิสเลย
อ๋อคือเอ็นอยู่ใกล้ไอ้นี้มาเลยไอไอไมเนอร์คุงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นชื่ออยู่
เออ อ๋อแล้วไมเนอร์เป็นอะไรตายอ่ะเอา
มัน
เอาไมเอาไมเนอร์ตาย
อีกอะไร อะไรของมันเนี่ยมันตั้งใจเล่นหรือเปล่าอยากอยากได้เงินหรือเปล่าน้อง
<laughs> เอออยากได้อย่างนี้เปล่าเนี่ยอืม
งั้นพี่ขอแซงแล้วกัน
เออพี่หาคนอื่นแล้ว
เฮ้ยเจอทองเจอทอง
<laughs> เป็นไงบ้างหนุ่มน้อยทำไมตายบ่อยจังเลย
อ๋อตอนรอบแรกผมอ่าโดนลาวามาจากไหนไม่รู้ครับ แล้วก็ ต่อไปแล้วผมก็ตกจากที่สูงตายครับ
<laughs> อ๋อ
รอบที่สาม ขุดแบบขุดดิ่งแล้วก็ตกลาวาอีกครับ
อ๋อคือขุดเราคือแบบส่วนใหญ่ก็ตกลาวาตายใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย creeper creeper
ส่วนใหญ่ก็ตกลาวาตายอย่างนี้ใช่ไหม
creeper เฮ้ย creeper
ส่วนใหญ่ตกลาวาตาย
เออเออ แหละไม่เป็นไรครับขุดดิ่งต่ออ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกิดแล้วมันขุดดิ่งอ่ะ รอดได้ไง
<laughs> อ่านี่ไถ่โทษไถ่โทษนี่พามาหา emerald
เฮ้ยสวัสดีซอมบี้ สวัสดี
เป็นไงบ้างดนซาซาเกมเมอร์ เอ็กซ์ ดี ที วี โล แอล แอล ห้าห้าบวก
โคตรแหลก
เจอแร่อะไรบ้างโอแลกเหรอ
ไปไปมันรัวมันรัว
อ๋อไหนได้ได้อะไรแล้วบ้างตอนนี้ได้แร่อะไรแล้วบ้าง
ขุดรัวเกิน เจอ emerald แล้ว เจอ emerald แล้วก็ lapis
อ๋อเจน
ใช่
emerald แล้วก็ lapis ก็ถือว่าดีอยู่นะนั่นเดี๋ยวไปหาเพชรและไม่ดิพีช
Diamond
ว่าไงพีทเจออะไรบ้าง
เจอ diamond อยู่พี่
โอ้เจอ diamond เลยเหรอ
ใช่แล้วแหละแล้วใครไม่รู้มายัดของใส่ตัวผมเต็มหมดเลย
มีเขาอะไรนะ
มีขยะมีพังมีอะไรเต็มตัว
อ๋อ
ไหนไม่รู้
อืมอืมอืมก็ตั้งใจกับการหาแร่นะขอให้แบบได้แร่เยอะๆเลยเพชรขอได้แร่เยอะ
พี่ถ้าเกิดพี่เสกให้ได้เยอะแน่ขอหน่อย
ๆอ๋อเอาไหม
อ่ะได้พี่เอาเลย
นี่เอาไหมเอาไหม
โอ้ยพี่สะดุ้งอุ้ยอุ้ย โอ้ยอะไรมาใจเย็นอยู่พี่ค่อยๆวาง
ก็ว่าแล้วใครไปโกงวะเมื่อแต่ถ้าให้มาแต่ถ้าเอามาห้าร้อยก็น่าจะได้อยู่นะ
ฮะ โอ้ยพี่ใจเย็นนะทุกวันนี้ก็ไม่มีตังค์อยู่
อ๋อโอเคพี่ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
โอเคครับพี่เจอกันนะ
หาต่อเลย โอ้ยตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเราก็กำลังหาแร่กันอย่างเมามันนะครับ นี่ครับพี่หวานนะครับพี่หวานก็ยังไม่เจอแร่นะครับเราจะช่วยพี่หวานดีไหมอ่ะช่วยแล้วกันเราถือว่าแบบคนนี้ก็เป็นแฟนเรานะครับเป็นคนที่ทำให้ช่องเราเติบโตเราจะช่วยเขาด้วยแร่ที่ เอ็มมาเล่าแล้วกันเอามานี่นี่วางให้วางให้ เดี๋ยวพอไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะดูดิเห็นไหมไม่เห็นอือ โอเคครับถือว่าบุญมาในกำบังนะเหลือหกนาที เหลือหกนาทีนะครับเหลือหกนาทีโอ้ยเป็นแร่ redstone นะครับรู้สึกว่าจะไม่มีค่าอะไรนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าพี่หวานมีของอะไรในตัวบ้างพี่หวานเป็นคนที่หาแร่ไม่เก่งไงทุกคนพี่หวานเป็นสายแบบ สายแบบนักแสดงนะทุกคนแบบไม่ค่อยเก่งแบบเอาชีวิตรอดสักเท่าไหร่นะครับดูมันเนอร์ดิมันเนอร์ได้อะไรบ้างผมแกล้งมันเนอร์เยอะมากทุกคนอ๋อมันมีแร่แบบของ mod ผมนะมันเป็นแร่แบบเจลลี่อ่ะเป็นเป็นแร่หมีอ่ะเจลลี่โอ้ยน้องเขาฉลาดนะก็คุยอย่างเงี้ย แต่แบบโอ้ตรงหน้ามีเพชรด้วยดูดิน้องเขาจะเห็นหรือเปล่าก็ก็ถือว่าโชคดีนะถ้าเห็นถ้าเห็นเอาว่าเดี๋ยวผมจะระเบิดระเบิดเป็นแบบเป็นเสียงแล้วกันระเบิดแบบบอกให้รู้อ่ะนี่ ระเบิดบอกให้รู้ จะรู้ไหมครับจะรู้ไหม จะรู้ มันมันไม่รู้อ่ะมันมันวิ่งหนีเลยมันมันไม่รู้ว่าทุกคนมันวิ่งหนีแล้วน่าจะกลัวผมฆ่าเอ้ามีโอกาสรู้นะครับมีโอกาสรู้นี่นะครับมีโอกาสนะครับเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะครับรู้แหละ มีคนเดียวที่มี game mode อ้าวแต่เขาก็เลยไปอีกทางนะครับเขาไม่ขึ้นไปที่ที่มีเพชรนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราไปดูเพชรอุยซุยกันต่อนะครับเพชรอุยซุยได้เหล็กมานะครับไหนเบต้าได้อะไรกินอะไรวะอืมเบต้าน่าจะน่าจะชนะ โดนนะโดนซ่าเกมเมอร์เราควรได้ของขวัญอะไรเขาสักหน่อยเป็น creeper เฮ้ยตัวนี้มี stronghold มี silverfish ด้วยทุกคนของขวัญที่ผมจะให้โดนต่อไปนี้ก็คือขี้นั่นเอง ผมจะให้ขี้กับโดนนะครับเอาขี้ไปเอาขี้ไป ขี้ไปโดนเอาขี้ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย Creeper
ผมโดนแบบว่าให้มันทำไม เฮ้ยน้องน่าจะเจอเพชรที่ผมอันนี้แล้วนะเว้ยที่ผมบอกใบอ่ะเฮ้ยน้องเขาก็ถือว่ามีความสามารถอยู่นะ เจอเพชรที่ผมบอกใบแล้วเว้ย ไหนเหลือเวลาสี่นาทีเหลือเวลาสี่นาที เร่งมือ เข้าไปเราย้อนกลับดูแฟนของเราดีกว่านี่คือแฟนสุดน่ารักของผมเองเอาขี้ไปนะเฮ้ยหวานเจอ emerald ผมขอขโมยดิ
เอา emerald เราไปไหนอะ emerald เราไปไหนอะเมื่อกี้อะ เอ้ยขอบคุณการขอบคุณที่การเก็บให้เรา
ขโมยดิขโมยดิขโมยดิ
ขอบคุณการ
เอาไปนี่ขโมยแร่ไม่เคยแบบไม่เคยคิดที่จะแบบอันนี้เลยเฮ้ยแล้วตอนนี้ก็มี emerald นะเราเราลองพาไปหวานมาแล้ว นี่ไง emerald เออไม่เห็นเลยไง เออเว้ยตาถั่วหรือไงตาถั่วเหลือเวลาสามนาทีแล้วทุกคนมันคนนี้เขาจะเกลือที่สุดเลยนะเขาน่าจะเป็นราชาเกลือนะอุ้ยไม่เกลือ emerald เออ ไม่เห็นเหรอ อืม นี่ไง นี่ไงไม่เห็นไงเออผมมี mod mod หนึ่ง mod นี้น่าสนใจนะครับ mod นี้น่าสนใจมันก็คือ mod ไอเนี้ย รู้สึกว่าถ้าขุดแล้วมันจะระเบิดปะเอ้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะขุดแล้วมันระเบิดหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองวางบล็อกซิว่ามันจะระเบิดหรือเปล่า ผมเอาไปแกล้งใครดีอะไอ้ไม้เนี่ยอะไรกัน เฮ้ๆกดเลยครับ กดเลยครับ โอ้ผมว่าช่างช่างมันเถอะครับเอาเอาบล็อกนี้แทนอ่ะอ่ะบล็อกนี้แทนบล็อกนี้ อ่ะโอเคเอาว่าช่างมันเถอะขอโทษขอโทษครับไม้เนี่ยขอโทษครับเหลือเวลาเหลือเวลาหนึ่งนาทีละเหลือเวลาหนึ่งนาทีโอ้รู้สึกว่าเขาจะเจอทอง เขาเป็นนักขุดทองใช่หรือไม่น้องเพชรเขาเป็นนักขุดทองในตำนานนะเอาไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นโดนไฟไหม้อีกแล้วไมเนอร์เนี่ยตายบ่อยมากรู้สึกว่าพี่หวานยังไม่ตายนะคนที่ผมคิดว่าน่าจะตายบ่อยแบบพี่หวานนี่คือยังไม่ตายนะทุกคนไอ้ไอ้ไมเนอร์ swim in lava แล้วมันจะหาเพชรเลยไงใครจะไปรู้นะครับอาจจะมีคนชนะโอ้ยมีเพชรโอ้โห พี่หวานโอ้โหโอ้โหเจอเพชรนะครับนี่นะครับดูโดนหน่อยครับโอ้ยเจอทองเจอเหล็กไม่คุณเหล็กเลยคือไม่คือไม่แคร์ว่างั้น โอ้คือไม่แคร์นี่มีแร่คิดตรงคิดต่อเอามาหมดครับถึงแม้จะไม่ได้คะแนนก็เอามาหมดครับนี่มี spawner ที่จริงท่านจะให้รางวัล spawner สำหรับหาเจอเพราะมันก็เป็นของที่ไม่ ก็ไม่ได้หาง่ายนะเหลือสิบนาทีทุกคนเหลือสิบวิไม่สิบสิบนาทีสิบวิเหลือสิบวิเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา ฮ่าฮ่าหมดเวลาแล้วเว้ยหมดเวลาแล้วหมดเวลาของพวกเจ้าแล้วโอเค
<chuckles>
โอเคครับ
อย่าบูลลี่เป็นตาพี่
นี่ครับผมใส่แร่ของทุกคนไปเลยนะครับ
แบบ
โอเคครับ
จองขวาสุดจองขวาสุดนับอะไรบ้างนะ
ผมเอากล่องนี้ครับนะ
อ่า
เอ่อมี
ดูในกระดาษลี
เอ่อมี
มี
มี emerald emerald เพชรทอง lapis iron
lapis iron emerald แล้วก็เพชร
โอ้โห
เสียดายไม่นับฐานแล้วได้นับฐานนี่คือแบบอื้อหือ
โหถ้านับไอ้ไอ้ถาไอ้แร่แดงๆอ่ะคือชนะแค่นั้นแหละ
ทอง lapis iron
โอ้ miner ได้โคตรเยอะ
โอ้ยหวานชนะเลยอ๋อ
โอเค เรียบร้อย
โหแต่ละคนโคตรเยอะ
หมดแค่นี้แหละทุกคน
redstone นับด้วยเหรอ
โอเค
เอ้ยอย่าแอบดูอย่าแอบ
โอ
redstone ไม่
ดู
เคครับได้เวลาเริ่มนับคะแนนนะ
นับนี่
ไม่ redstone
ครับ
ตอนเล่นตัวไม่รับหรอ
ไม่นับ redstone ไม่นับ
redstone ไม่ไม่นับครับไม่นับครับ
redstone ไม่นับ redstone ไม่นับ
เล่าเลย
ดูกัน
แหมคุณมาใช้เยอะ
ไหนดูหน่อยสิ
โอ้โห
เชียร์
ตั้งเยอะเลย
โอ้โหอันนี้อันนี้โกงอันนี้โกง
ไหนดูหน่อยสิเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำการนับเดี๋ยวผม
ไม่โกงครับย้อนดูคลิปผมได้ครับ
โกงโกง
เป็นทำการนับคะแนนแล้วก็ผมจะจดจดไว้ในใจนะครับจดไว้ในใจโอเคครับทุกคนผลรวมก็ออกมาแล้วนะครับผู้ที่ชนะของเราได้ก็คือ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะส่งคะแนนเลยนะครับ
เอ้ย
ครับ
นี
เฮ้ย
่
โอ้โห
เฮ้ย
นี่นะครับ
เอ้
อะไรอะ
ยหายเชอ
โดนเป็น โดนเป็นผู้ชนะนะครับผมลืมบอก
น้อยสุด
พี่โดน
ว่าเกมนี้ใครชนะได้เงินไปนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับคุณเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
โห
โอ้โห
ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้ากดไลค์ด้วยบ๊ายบาย